หากใครสนใจ ไอ ดี FIFA สี่ แล้วก็ ROV มีทั้ง ไอ ดี M ล้วน รับดึงนักเตะขายไม่ออก ติดต่อได้ที่แอดมินตู่ คลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เอาเลยครับทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่ครับกับการสปอยหนังอีกเช่นเคยสำหรับหนังที่จะมาสปอยในวันนี้ครับก็เป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการนำคนป่ามาเตะบอลนะครับผมเปิดเรื่องมาก็เล่าถึงชายคนหนึ่งครับซึ่งมีชื่อว่าเปาตูครับกำลังสับเกียร์หมาอยู่เลยและเขาคนนี้ครับก็เคยเป็นอดีตกรรมการฟุตบอลมาก่อนด้วยแต่ก็จบอาชีพเพราะว่าการพนันนี่แหละแล้วก็ยังโดนเจ้ามือพนันตามล่าตัวอีกแต่ยังดีครับที่เขาหนีรอดมาได้พอหนีรอดมาได้ครับเขาจึงหาชาวบ้านนะฮะแล้วก็ขอติดรถไปด้วยครับซึ่งรถคันนี้นะฮะก็พาเขาไปส่งที่สนามกีฬาหมู่บ้านซึ่งเป็นช่วงการแข่งขันฟุตบอลพอดีฮะระหว่างทีมเงาะน้อยกับทีมบินหลาเปาตูเขาก็นั่งดูบอลไปเรื่อยๆครับจนทีมเงาะนะฮะโดนยิงนำไปหนึ่งลูกครับดูท่าทางยังไงทีมเงาะมันก็แพ้นะฮะแต่เปาตูเองครับก็เห็นแววอะไรบางอย่างในตัวพวกเขาเขาก็มั่นใจว่าทีมเงาะอาจจะต้องกลับมาพลิกชนะได้แน่นอนก็เลยแทงบอลสวนไปที่ทีมเงาะที่กำลังโดนนำอยู่พอครึ่งหลังครับทีมเงาะป่าฟอร์มก็เริ่มมาลีลาที่พลิ้วไหวดังสายน้ำจึงทำให้ยิงประตูได้เพิ่มครับแล้วก็ตีเสมอได้สำเร็จคือทีมเงาะเนี่ยครับเรียกได้ว่าทักษะแต่ละคนนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยพอเจอแต่ละเทคนิคเข้าไปครับก็โหดกันชิบหายเลยแถมลูกปั่นนี่ก็ยังโคตรคมอีกรวมไปถึงท่าพิสดารนะเรียกว่ามาเพียบเลยแม่งมีใช้หัวเลี้ยงบอลด้วย แล้วยังมีสูตรนะฮะตั้งลูกบอลบนหัวครับแล้วก็ให้เพื่อนยิงอีกยังไม่จบแค่นั้นนะฮะแล้วก็ตั้งขาขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนยิงครับบอกเลยว่าแม่งอย่างได้เลยพอหมดเวลานะฮะทีมเงาะป่านะฮะก็ตบคู่แข่งไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับทำเอาเจ้ามือครับแม่งถึงกับเซ็งไปเลยฮะที่ต้องเสียเงินก้อนโตให้กับเปาตุพอแข่งเสร็จนะพวกเงาะครับก็จะรีบกลับหมู่บ้านทันทีเปาตุก็เห็นแววอนาคตอันสดใสในทีมเงาะป่าครับเขาก็เลยตามเข้าไปหาทางด้านหมู่บ้านงอนะฮะก็เริ่มมีคนในหมู่บ้านป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับด้วยโรคแปลกๆนะที่ไม่เคยเจอมาก่อนทางหัวหน้าหมู่บ้านเองครับเขาก็เป็นกังวลว่าจะเกิดโรคระบาดขึ้นส่วนเปาตูพอไปถึงหมู่บ้านเงาะป่าครับเขาก็เห็นพวกเงาะครับกำลังซ้อมบอลอยู่พอดีเลยซึ่งในทีมเงาะป่านะก็จะมีมะม่วงครับซึ่งเขาเองนะฮะก็มีฉายาว่านักเตะใบตองไหวซึ่งเป็นลูกของหัวหน้าหมู่บ้านครับก็ขอเรียกว่าพระเอกแล้วกันนะต่อมาก็จะเป็นพลิ้วครับแล้วก็ไม้ไผ่จอมกระทืบกระสู้ลีลาพลิ้วลูกยางจอมซ่าขาสไลด์เรียกได้ว่าในทีมเงาะป่าฝีเท้าแต่ละคนนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะพอพุ่มไม้สั่นนะพวกเงาะครับเขายิงลูกดอกใส่ทันทีเลยครับซึ่งเปาตูที่อยู่ในพุ่มแม่งก็โดนเต็มๆเลยครับ หลังจากนั้นครับอยู่ดีๆใบปลิวชิงถ้วยพระราชทานครับก็ตกลงมาที่หัวหน้าหมู่บ้านพอดีเลยทางหัวหน้าหมู่บ้านเองครับเขาก็มีความทรงจำดีๆกับคำว่าพระราชทานนะถึงแม้ว่าเขาจะอ่านหนังสือไม่ออกเพราะว่าสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสิ่งที่ช่วยให้ลูกชายเขารอดมาได้พอเปาตูฟื้นขึ้นมานะเขาก็แนะนำตัวกับหัวหน้าหมู่บ้านทันทีว่าเขามาตามหานักบอลนะครับที่จะมาชิงถ้วยพระราชทานเปาตูเองนะครับก็อธิบายไปเรื่อยครับเรื่องส่วนแบ่งแต่หัวหน้าหมู่บ้านนะครับก็ฟังไม่เข้าใจคือสิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวนะก็คือถ้วยพระราชทานเท่านั้นครับเพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนในหมู่บ้านหายจากโรคได้ซึ่งปกติแล้วพวกงอนะฮะจะไม่ชอบการเดินทางไกล ไม่นิยมคบหาคนภายนอก แต่คราวนี้มันจำเป็นต่อหมู่บ้านมากครับ พอหัวหน้าหมู่บ้านอนุญาตนะครับ ดังนั้นเปาตูกับพวกเงาะป่าครับจึงมาร่วมกันตั้งชื่อทีมใหม่ว่าซาไกยูไนเต็ดแทนคำว่าเงาะน้อยชื่อเก่า พอลงแข่งไปเรื่อยๆครับทีมของเปาตูครับก็เล่นดีเกินคาด เอาชนะได้เรื่อยๆเลย จนกลายเป็นทีมม้ามืดนอกสายตา และก็เข้ามาเป็นตัวแทนทีมจากภาคใต้ได้สำเร็จ ก่อนเข้ากรุงหัวหน้าหมู่บ้านครับก็ยังย้ำอีกรอบนะ ว่าจะต้องเอาถ้วยพระราชทานกลับมาให้ได้ พอนั่งรถทัวร์นะฮะเปาตูครับก็คุยกับพระเอกครับว่าทำไมเขาถึงเตะบอลเก่ง ทางพระเอกเองก็บอกว่าเขามีไอดอลเป็นบอลภราดรศรีชาพันธ์นักเทนนิสชาวไทย เปาตูแม่งก็งงครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับภราดรวะ พอคุยไปคุยมาครับมันก็ทำให้เขารู้ว่าพระเอกอ่ะเข้าใจว่าภราดรเป็นนักฟุตบอล แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้พระเอกเตะบอล เปาตูก็สงสัยครับก็เลยลองไปถามคนอื่นดูในทีมซาไกนะฮะว่ารู้หรือเปล่าว่าภราดรเล่นกีฬาอะไร ซึ่งทุกคนในทีมเขาก็รู้กันนะ จึงมีแต่พระเอกคนเดียวที่เข้าใจผิด แต่เปาตูเองนะครับก็ยังไม่ได้บอกความจริงเรื่องนี้กับพระเอก ทางหนังสือพิมพ์เองครับก็ได้ตีข่าวออกมาว่าเกิดโรคประหลาดขึ้นทางภาคใต้ และทางแพทย์ขณะนี้ก็ยังหาต้นเหตุของโรคนี้ไม่ได้เลย ทางเปาตัวเองครับก็พาทีมซาไกเข้ากรุงเทพมหานคร มาอาศัยปั้นทีมอยู่แถวตึกร้าง พอแข่งไปเรื่อยๆครับนักบอลทีมซาไกนะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น จนกลายเป็นทีมม้ามืดที่มาแรงที่สุดในณขณะนี้ ดังนั้นทีมก็ดังเป็นพลุแตกทันทีเลยครับ รายการไหนๆก็อยากจะได้มาสัมภาษณ์ รายการแต่ละช่องครับพอได้มาสัมภาษณ์นะก็ดูท่าทางไม่ค่อยให้เกียรติทีมสักเท่าไหร่ครับแถมยังดูถูกประมาณว่าเป็นพวกที่ไม่มีการศึกษา ช่วงนี้เรียกได้ว่าทีมซาไกนะถ่ายรายการแทบจะไม่หยุดหย่อน เกมถัดไปนะจึงเกือบไปแข่งไม่ทันเลย แต่นัดนี้ครับทีมซาไกก็ไม่พลาดนะฮะเอาชนะมาได้ครับ หลังจบเกมครับนักบอลซาไกนะก็ยังคงเหนื่อยล้าจากการแข่งขัน แต่เปาตู้เองครับก็ยังอยากให้นักบอลนะฮะไปถ่ายรายการต่อ พอเปาตู้ครับได้ออกรายการทีวีบ่อยๆ พวกเจ้ามือพนันครับมันก็เริ่มจะตามหาที่กบดานของตัวเขา พอรายการทีวีติดต่อเข้ามาไม่หยุดหย่อน มันก็เลยทำให้นักบอลครับจากที่ได้พักน้อยอยู่แล้ว ก็เกิดอาการเหนื่อยล้าไปกว่าเดิมอีก นัดนี้ครับครึ่งแรกของทีมซาไกครับแทบจะไม่มีแรงสู้นักบอลทีมตรงข้ามเลยครับเรียกได้ว่าทีมนี่โดนยิงจนพรุน พอพักครึ่งครับเปาตูครับต้องแก้เทคนิคใหม่ยกแผงเลย คราวนี้ครับทีมซาไกครับก็เริ่มบุกแหลกขึ้น มาถึงครับทีมซาไกก็บุกมาทางริมเส้นนะ แล้วก็โยนลูกเข้ากลางครับ จากนั้นเพื่อนก็มงต่อ บอลลอยมาหาเพื่อนตีลังกายิงเข้าไปเฉยเลย โอ้โห คนดูแม่งถึงกับเอ๋อแดกเลยว่าทำได้ยังไงวะ มาที่จังหวะนี้พักอกแล้วก็ยิงเข้าไปเลย โอ้โห ลูกแม่งมีโค้งด้วยไง โอ้โห แม่งโหดไปไหนวะเนี่ย จังหวะบุกต่อทางปีกครับอีกแล้วครับผมเปิดเข้ากลางมา จังหวะนี้บอลลอยมาตวาดยิงไปเลยครับ โอ้โห ยิ่งกว่าสลาตันอีกนะเนี่ยลูกนี้ แม่งมึงจะโกงไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ก็เลยทำให้ทีมซาไกชนะไปอย่างสบายๆเลย พอจบเกมครับทีมซาไกครับก็พาแฟนคลับคนหนึ่งนะครับเข้ามาหาเปาตูนะ แล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนใหม่ของนักบอลซาไกครับ ซึ่งคนนี้ครับมีชื่อว่ารันนะ พอถึงเวลาสัมภาษณ์เปาตูเองครับก็พูดจาแบบโคตรกวนตีนเลยฮะ บอกว่านัดหน้าเจอสิงห์น้ำเงินอ่ะ บอกเลยขี้ๆ หลังจากเปาตูครับอยู่คนเดียวตามลำพัง เขาก็ถูกแก๊งเจ้ามือพนันนะฮะลักพาตัวไป พอเปาตูถูกจับมาได้ครับ เขาก็ถูกซ้อมจนเละเลย เขาก็เลยต่อรองไปว่า เขาอาจจะหาเงินจากพวกเด็กซาไกมาคืนได้แน่นอน ส่วนไอรันนะฮะเรียกได้ว่าตัวดีเลยฮะ เขาอ่ะพานักบอลซาไกครับไปเที่ยวแถวตรอกข้าวสารจนเละเทะเลย จากนั้นครับเปาตูก็เลยถูกปล่อยตัวออกมา ในสภาพอย่างน่วมเลย แถมนักบอลคนหนึ่งในทีมครับอย่างกาสู้ครับ เมื่อคืนก็ไปล่อสาวมานะ พอทีมซาไกครับไปเยือนทีมสีน้ำเงินอีกครั้ง คราวนี้ครับทีมแม่งก็ดูแปลกๆครับ คือนักบอลแม่งมีอาการเหม่อลอยด้วยนะ และกองหน้าอย่างกาสู้นะฮะก็หมดแรงจนขาทรุดไปอีกเรียกได้ว่านัดนี้ครับทีมแพ้แบบหมดสภาพเลย พอสัมภาษณ์อีกรอบครับ ทางทีมสีน้ำเงินครับเขาก็เอาคืนบ้างครับ ก็แซวว่าเละทั้งทีมเละทั้งโค้ชด้วย พอเปาตูได้ยินครับแม่งก็หัวร้อนปุดๆเลยครับกะจะมีเรื่องให้ได้เลย พวกงอที่เหลือมันก็ยังติดใจอยู่นะ ก็เลยไปเที่ยวผับกันต่ออีกครับ เหลือแต่พระเอกคนเดียวที่ยังมุ่งมั่นอยู่เรียกได้ว่าทีมนักเตะซากายครับทั้งเสพทั้งเมาครบเครื่องเลย พอหลังจากพวกนั้นกลับมาครับมะม่วงครับก็พูดเตือนสติพวกเขานะ แต่คนที่เหลือพอฟังแล้วก็ยังเฉยๆ ไม่ได้สนใจคำพูดของพระเอก ในทีมบางคนเนี่ยครับแทบเสียผู้เสียคนเลย แม่งก็แอบมานั่งอัพยาอยู่คนเดียวครับ เรียกได้ว่าอย่างหลอนเลย ทางพระเอกเองครับเขาก็กังวลเรื่องเพื่อนมากเลยครับ จึงมาปรึกษากับเปาตู้ดู ซึ่งพระเอกเองครับก็อยากให้พวกนั้นนะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เปาตู้ก็เลยตอบไปว่าขนาดเด็กกรุงเทพเองก็ยังไม่รอดเลย ทีมซาไกเจอแบบนี้เข้าไปเรียกได้ว่าไม่เหลือเลยฮะ หลังจากนั้นครับเปาตู้เองครับก็ถูกบ่อนครับเรียกตัวให้ไปหาอีกรอบ ทางด้านเจ้ามือเองครับก็ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับเปาตูครับให้เขาอ่ะล้มบอลอีกรอบหนึ่งแล้วหนี้สินทั้งหมดก็จบกัน มันก็เลยทำให้เปาตูครับนึกถึงเรื่องเก่าในอดีต สมัยที่เขายังเป็นกรรมการอยู่ แล้วก็ถูกสั่งให้ล้มบอล มันก็เลยยังฝังใจเปาตูอยู่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเขาเองก็ทำไม่ลงครับ ก็เลยปฏิเสธไป แล้วก็ขอยืนยันว่าจะใช้หนี้ตามเดิม พอกำลังจะแข่งครับก็มีลูกทีมซาไกคนหนึ่งครับกำลังหลอนยาได้ที่เลย ก็เลยทำให้ลงสนามไม่ได้นะ ส่วนไอรันต้นเหตุของเรื่องครับ มันก็บอกว่าเดี๋ยวก็หายหลอนนะ แต่ยังไงมันก็ไม่หายสักทีครับ เปาตูก็เลยสั่งให้ไอรันนะทาตัวเป็นเงาะป่าแล้วก็ไปลงสนามแทน พอพี่รันลงสนามมาเรียกได้ว่าฟอร์มก็เอาเรื่องอยู่นะทักษะหลบอย่างพลิ้ว แต่ลีลาเยอะไปหน่อยครับก็เลยว่าวอะไรก็ไม่ได้ยิง คราวนี้พระเอกลุยเดี่ยวขึ้นมาครับ แล้วก็ซีดานเทิร์นไปรอบหนึ่งไหลต่อให้พี่รันเลี้ยงหลบมา จากนั้นเพื่อนก็ยิงเต็มข้อไปดิฮะรออะไร จบเกมครับทีมซาไกนะชนะทีมปีกเหล็กมาได้ พอสัมภาษณ์ครับเปาตูนะก็มั่นใจว่ารอบชิงอ่ะทีมสีน้ำเงินเละเป็นขี้แน่นอน แล้วเขานะฮะก็หาเงินมาคืนเจ้ามือพนันครบจนได้ พอทีมซาไกออกเวทีอีกรอบครับพิธีกรนะแม่งก็ทำเหมือนพวกเขาเป็นตัวตลกอีกแล้วฮะมันก็ทำให้พระเอกนะฮะเริ่มคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีศักดิ์ศรี ทางเปาตู้เองครับพอดูวิดีโอการเล่นของทีมสิงห์น้ำเงินครับซึ่งดูแข็งแกร่งกว่าทีมเขาเป็นอย่างมากเลยเพราะนักบอลทีมนั้นไม่เหลวแหลกเหมือนนักบอลซาไก เปาตู้ก็เลยตัดสินใจว่าเกมนี้ครับเขาจะขอเจ้ามือล้มบอลอีกรอบเพราะดูยังไงทีมซาไกแม่งก็แพ้แน่นอนครับไหนๆก็แพ้แล้วล้มบอลเอาเงินซะดีกว่าพอเจอข้อเสนอแบบนี้ครับเจ้ามือที่ไหนมันจะไปอยากรับนะใครๆก็รู้ว่าซาไกมันแพ้อยู่แล้วครับแต่ว่าจะแพ้มากหรือแพ้น้อยก็แค่นั้นเปาตูก็เลยเสนอว่าทีมซาไกจะแพ้ด้วยสกอร์สิบประตูต่อศูนย์นะโอ้โหพอเห็นสกอร์แบบนี้ครับเจ้ามือล้มบอลก็รับทันทีดิฮะรออะไรส่วนพระเอกเองครับใจเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับความตั้งใจทำเพื่อหมู่บ้านของเขาก็ยังอยู่เต็มเปี่ยมแล้วจะต้องเอาถ้วยพระราชทานกลับมาให้ได้พอทุกคนในทีมหลังกลับจากการเที่ยวเขาก็เห็นถึงความมุ่งมั่นของพระเอกมันก็เลยทำให้ทุกคนครับเริ่มคิดได้ส่วนเปาตู้เองครับก็คิดหาวิธีว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ทีมแพ้แบบแนบเนียนเพื่อให้ได้สกอร์ตามที่ต้องการ แต่พอเปาตู้ครับได้เห็นทีมซาไกทุกคนกลับมาตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างหนักมันก็เลยทำให้จิตวิญญาณในนักกีฬาของเขากลับมาอีกครั้งก็เลยลืมตัวนะครับแล้วก็ไปสอนเทคนิคทุกอย่างให้กับทีมซาไกไปจนหมดแล้วก็จัดการกับนักบอลในทีมที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับเช่นกาสู้นะฮะแม่งมีปัญหาขี้เงียจนะผมจนไม่มีใจจะเตะบอลส่วนลูกยางนะฮะกองหลังลมกดนะเขาอ่านทางบอลขาดแต่ว่าขี้กลัวสุดๆไปเลยฮะแค่ข้ามถนนก็ยังกลัวเลยแล้วอีกคนหนึ่งครับแม่งก็หลอนยาจนเตะบอลไม่ได้หลังฝึกซ้อมเสร็จเขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาจะต้องล้มบอลเกมนี้ก็เลยคิดหาวิธีต่อครับว่าทำยังไงนักบอลในทีมถึงจะหมดกำลังใจแล้วก็ยอมแพ้ไปเป้าหมายแรกที่เขาคิดก็คือผู้นำทีมซาไกอย่างพระเอกครับซึ่งมีไอดอลเป็นพาราดอนนะและเขาก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลนะเปาตูก็เลยเปิดทีวีให้พระเอกดูครับว่าพาราดอนน่ะเป็นนักเทนนิสครับผมพอพระเอกรู้ความจริงเข้านะก็ทำเอาพี่แกถึงกับสตันไปเลยมันจึงใช้ได้ผลครับพระเอกเขาก็ดูผิดหวังมากจนซึมไปเลยวันรุ่งขึ้นครับก็มาถึงการแข่งชิงถ้วยพระราชทานครับทีมซากายยูไนเต็ดเจอกับทีมสิงห์น้ำเงินเปาตูก็บอกลูกทีมว่าเขาอาจจะใช้แท็กติกใหม่นะเพื่อสร้างความสับสนให้กับคู่แข่งโดยทุกคนอาจจะต้องสลับตำแหน่งการเล่นให้หมดแบบหน้าเล่นหลังหลังเล่นหน้านะเย็ดเข้แท็กติกใหม่ในวงการฟุตบอลทางลูกทีมก็แย้งขึ้นมานะว่าถ้าทำอย่างนั้นน่ะทีมก็จะโดนสงสัยว่าล้มบอลนะแล้วก็อาจจะโดนปรับแพ้ทันทีพอเขาได้ยินอย่างนั้นครับเขาก็เลยไม่ได้ทำคราวนี้พี่หลังก็ลงแทนเหมือนเดิมนะฮะกระสู้ก็บุกขึ้นริมเส้นพอเห็นสาวๆเท่านั้นแหละฮะบอลแม่งก็ไม่สนใจเลยก็เลยโดนกระแทกจนปลิวไปดิฮะรออะไร คราวนี้พระเอกก็ยังซึมอยู่ครับก็เลยโดนบอลลอดดักจนไหมทำให้ทีมเสียประตูแรกไปฮะทีมก็เลยโดนขึ้นนำเฉยเลยคราวนี้นักบอลซาไกเป็นไรไม่รู้ครับแม่งบอบบางชิบหายพอโดนสวนกลับเท่านั้นแหละครับเข้าบอลวืดกันเป็นแถบแถมชนกันเองอีกแล้วก็มาลูกนี้ครับโดนวอลเล่เข้าไปทีมสิงห์น้ำเงินก็ได้ใจดิฮะเล่นทั้งคนเล่นทั้งบอลแม่งเลยกรรมการก็ไม่เป่าด้วยแป๊บเดียวเองครับทีมซาไกโดนไปสี่ลูกครับเรียกได้ว่าโคตรเละเทะเลยพอพักครึ่งนะฮะพี่ถังก็ลงสนามไม่ได้นะเพราะว่าเจ็บหนักมากเลย เขาก็เลยให้พี่ไม้ไผ่ที่หลอนยานะลงสนามไปยืนเฉยๆก็ยังดี อยู่ดีๆเปาตูนะฮะก็เผลอหลุดปากไปว่าพวกซาไก่ประมาณว่าเงาะแม่งก็เหมือนกันหมดทุกคน พวกซาไกก็เลยทำหน้าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ซึ่งอยู่ดีๆลูกยางกับกาสู้ก็หายไปครับ คือทั้งคู่เนี่ยครับก็พยายามจะเอาชนะสิ่งที่ตัวเองกลัว ลูกยางตอนแรกครับก็กลัวการข้ามถนนมากเลยฮะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยกล้าเข้าบอลสักเท่าไหร่ครับ แต่เขาก็ก้าวข้ามมันสำเร็จ กาสู้ก็หาวิธีแก้เงี่ยนได้สำเร็จเหมือนกัน แล้วก็นักบอลที่หลอนยา เพื่อนๆก็ช่วยให้เขาเลิกยาได้ ทุกคนจึงสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ทั้งหมดนะ แล้วลงสนามลุยต่อในครึ่งหลัง พอเห็นทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งได้สำเร็จ ไฟในใจเปาตูลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงพูดว่าทำไมทุกคนถึงยกย่องพาราดอน เพราะเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พอเริ่มการแข่งขันครึ่งหลังนะฮะทีมซาไกก็ไม่ใส่รองเท้าลงสนามครับ คือเล่นตามที่พวกเขาถนัดเลย ทีมสีน้ำเงินครับส่งบอลพลาดเฉยเลยฮะ บอลมาที่นักเตะซาไกครับ หมุนตัวหลบอย่างเท่ แล้วบุกขึ้นมาแบบล็อกหลบจนหัวทิ่มครับ แล้วก็เปิดให้เพื่อนจักรยานอากาศเข้าไป โอ้โห แบบโคตรเทพทำให้ทีมได้ประตูแรกนะ พวกเจ้ามือแม่งก็เบอร์ได้เลยฮะ ไหนบอกว่าจะแพ้ สิบศูนย์ คราวนี้ลูกยางก็ไม่กลัวแล้วฮะ ก็เลยสกัดเต็มตีนไปเลยครับ แล้วก็เจอลูกสูตรในตำนานครับ ตั้งให้เพื่อนยิงครับผม แต่บอลเฉียดคานไปนิดเดียวเองครับ ก็เกือบได้ประตูเลย จังหวะต่อมาครับมียกบอลหลบด้วยนะนึกว่าเล่นกระโดดยางกันไอชิบหาย ทำเอาฝั่งตรงข้ามแม่งถึงกับมึนเลยครับ ก็เลยยิงเพิ่มได้เป็นสองลูก คราวนี้ฟอร์มทีมซาไกแม่งก็กลับมาเฉยเลยครับ สับไกยิงอย่างรัวครับฝั่งเจ้ามือมันก็เตรียมจะล่อเปาตูแล้วนะ ไปไปมาแม่งตีเสมอเฉยเลย ทีมซาไกก็ได้ใจนะ จึงบุกแบบสุดตัวเลย จากนั้นก็เจอท่าไม้ตายของพระเอกเข้าไปครับ บอกเลยว่ายิงจากครึ่งสนามอะบอลก็ลอยมาค้างอยู่ที่คานซะงั้น Amazing สัสๆเลยฮะ แถมบอลยังไหลเข้าโกลอีก โอ้โห แม่งเอ้ยพลิกกลับมาชนะเฉยครับ พี่แบ็คแฮมยังอายอะบอกเลย แม่งไม่ใช่กีฬาของคนแน่นอนเลยครับโอ้โหแม่งอย่างโหดเลย ก็เลยทำให้ทีมซาไกนะ ชนะมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสี่ครับ และก็ได้ถ้วยพระราชทานสมใจอยาก พอจบเกมเนี่ยเจ้ามือถึงกับฉุนเลย บอกเลยว่าเปาตูงานนี้ต้องตายแน่นอนครับ เปาตูก็หนีดิฮะรออะไร ขณะที่กำลังหลบหนีอยู่ครับ ก็ไปเจอกับพระเอกเข้าพอดีครับ พระเอกก็เข้ามาขอบคุณเปาตูครับที่ทำให้เขามาถึงวันนี้ได้ จากนั้นเปาตูครับยังคงต้องหนีเจ้ามือต่อเหมือนเดิม ทีมซาไกครับจึงเอาถ้วยกลับมาไว้ที่หมู่บ้านได้สำเร็จ ทางหน่วยแพทย์ครับที่กำลังตามหาหมู่บ้านซาไกอยู่ เพื่อที่จะเข้ามารักษาโรคระบาด พอพวกแพทย์นะได้เห็นแสงสะท้อนจากถ้วยพระราชทาน จึงทำให้พวกเขาพบกับหมู่บ้านได้สำเร็จ และก็มารักษาคนป่วยในที่สุด ก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องซากายยูไนเต็ดปี สองพันสี่ คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ครับได้ไป หกจุดสี่ คะแนน ถ้าอยากดูสปอยหนังแนวนี้ต่อครับก็กดติดตามรอไว้เลย ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม